แนะนำค่ะ
ค่ะ
แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าคุยกับเพื่อนๆน้องๆที่มาเมื่อวานที่เจอกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณน้องบอกว่าเขามาไปไปมาหลายที่แล้ว
อ๋อ ไปเรียนมาหลายที่ค่ะ
ใช่เขาบอกที่เนี่ยค่ะ เขาบอกดีที่สุดแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่อ
เพ็ญพิชาสุขสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะ คุณพี่มาจากจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสุพเอ่อสมุทรปราการจ้ะ
ค่ะ มาจากสมุทรปราการ ก่อนหน้านี้คุณพี่ทำอะไรเอ่ย
ค่ะ พี่เปิดร้านถ่ายรูปค่ะ
อ๋อ เปิดร้านถ่ายรูป แล้วทำไมถึงสนใจอสังหาคะ
ใช่ค่ะ พี่ชายเขาชวนค่ะ ว่าเออให้ลองมาทำตรงนี้ดีไหม
ค่ะ อ่า ชวนทำธุรกิจ
ใช่ค่ะ
พี่ก็เลยหาคอร์สที่จะมาลง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลงที่อื่นไปบ้างไหมคะ
ไม่ค่ะครั้งที่นี่เลยค่ะที่เดียวเลยเพราะว่าตามอาจารย์มานานแล้ว
ค่ะแล้วหลังจากเรียนไป อ่า หลังจากเรียนไปหนึ่งวัน
ก็ดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่า
ทราบ
ไม่มีค่ะ ไม่มีพื้นฐานมันไม่มีพื้นฐานเลยอะค่ะ
ค่ะ แล้วมาหนึ่งวันเนี่ย
ค่ะ
พื้นฐานมาหรือยังคะเนี่ย
มาแล้ว
มาแล้ว
ค่ะ
มีโอกาสที่จะได้ไปต่อไหมคะ กับโครงการอสังหา
คิดว่าค่ะ
คิดว่าไปได้นะ
ได้ค่ะได้
ค่ะยังไงโค้ชมีกลุ่ม coaching ให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็คอร์สโค้ชเนี่ยสอนดีไหมคะเป็นยังไง
รู้สึกเขาสอนดีค่ะเข้าใจ
ค่ะ เข้าใจเนาะ
ค่ะไม่ว่าเอ๊ะเราจะไปไหวไหมพอนั่นเสร็จอืมมันได้นี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เราคิดว่าเราได้
แล้วคนที่สนใจคอร์สที่ยังไม่ได้ลงเนาะ แนะนำเขาไหมคะ
แนะนำค่ะ
ค่ะ
แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าคุยกับเพื่อนๆน้องๆที่มาเมื่อวานที่เจอกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณน้องบอกว่าเขามาไปไปมาหลายที่แล้ว
อ๋อ ไปเรียนมาหลายที่ค่ะ
ใช่เขาบอกที่เนี่ยค่ะ เขาบอกดีที่สุดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอ้ ขอบคุณมากค่ะคุณพี่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ